สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสรุปเนื้อหาโครงสร้างอะตอมกับตารางธาตุและพันธะเคมีค่ะ
1. โครงสร้างอะตอม ดีโมครีตัส นักปราชญ์ชาวกรีก ได้กล่าวว่าทุกสิ่งทุกอย่างประกอบขึ้นจากอนุภาคที่เล็กมาก เล็กมากจนไม่สามารถมองเห็นได้ อนุภาคเล็กๆเหล่านี้จะรวมตัวเข้าด้วยกันโดยวิธีการต่างๆ สำหรับอนุภาคเองนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลง และไม่สามารถจะแตกออกเป็นชิ้นส่วนที่เล็กลงไปได้อีก ดีโมครีตัสตั้งชื่ออนุภาคนี้ว่าอะตอม ซึ่งมีความหมายว่าไม่สามารถแบ่งแยกได้อีก ตามความคิดเห็นของเขา อะตอมเป็นชิ้นส่วนที่เล็กที่สุดของสสารที่สามารถจะคงอยู่ได้ 2. พื้นฐานโครงสร้างอะตอม สรุปได้ว่าทุกอะตอมประกอบด้วยอนุภาคที่สำคัญคือ โปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอน โดยมีโปรตอนและนิวตรอนอยู่ภายในนิวเคลียส นิวเคลียสนี้จะครอบครองเนื้อที่ภายในอะตอมเพียงเล็กน้อย แต่มีมวลมากและมีอิเล็กตรอนวิ่งรอบๆ ด้วยความเร็วสูง คล้ายกับมีกลุ่มประจุลบปกคลุมอยู่โดยรอบ 3. การจัดเรียงตัวของอิเล็กตรอนในระดับพลังงานหลัก จำนวนอิเล็กตรอนในแต่ละระดับพลังงานหลักมีจำนวนไม่เกิน 2n กำลังสอง เมื่อ n คือพลังงานหลักที่ 1 2 3 และหลักต่อๆไป ระดับพลังงานหลัก n เท่ากับ 1 มีอิเล็กตรอนไม่เกิน 2 อิเล็กตรอน ระดับพลังงานหลัก n เท่ากับ 2 มีอิเล็กตรอนไม่เกิน 8 อิเล็กตรอน ระดับพลังงานหลัก n เท่ากับ 3 มีอิเล็กตรอนไม่เกิน 18 อิเล็กตรอน ระดับพลังงานหลัก n เท่ากับ 4 มีอิเล็กตรอนไม่เกิน 32 อิเล็กตรอน 4. การจัดเรียงตัวของอิเล็กตรอนในพลังงานย่อย จะต้องจัดเข้าในระดับพลังงานย่อยที่มีพลังงานต่ำสุดก่อน แล้วจึงจัดเข้าสู่ระดับพลังงานย่อยที่มีพลังงานสูงขึ้น ตามหลักของอัลฟาว จัดเรียงอิเล็กตรอนเข้าสู่ระบบพลังงานย่อยได้ดังนี้ 1s 2s 2p 3s 3p 3d 4p 5s 4d 5p 6s 4f 5d 6p 7s
5. หลอดรังสีแคโทด เป็นหลอดไฟสุญญากาศที่ประกอบไปด้วยปืนอิเล็กตรอน ซึ่งอาจมีจำนวนมากกว่าหนึ่งอัน และเครื่องฉายฟลูออเรสเซนต์ ลำแสงอิเล็กตรอนจะปล่อยจากโลหะที่ร้อนแล้วเร่งไปทางด้านที่มีประจุบวกในท่อ โดยหลอดรังสีแคโทดใช้เพื่อสร้างภาพในรูปของแสงที่ปล่อยออกมาจากเครื่องฉายฟลูออเรสเซนต์ โดยภาพที่ถูกสร้างขึ้นสามารถแสดงได้ เช่น คลื่นไฟฟ้า รูปภาพ และตัวยิงเรดาร์ ตารางธาตุ คือการจัดเรียงธาตุเคมีในรูปแบบโขงตารางตามโครงสร้างและคุณสมบัติของธาตุที่ ล้คลึงกัน หรือที่เรียกว่ากฎพีริออดิก เพื่อเป็นประโยชน์ในการใช้งานและง่ายต่อการศึกษา ซึ่งการจัดเรียงธาตุตามตารางธาตุยังสามารถช่วยอธิบายความสำคัญของคุณสมบัติธาตุต่างๆ รวมถึงการทำนายหรือคาดการณ์ถึงคุณสมบัติทางเคมี และพฤติกรรมของธาตุที่ยังไม่ถูกค้นพบ หรือได้รับการสังเคราะห์ขึ้นใหม่ 7. การจัดธาตุ ธาตุแต่ละตัวถูกจัดเรียงจากซ้ายไปขวาและจากบนลงล่างตามเลขอะตอม ตารางธาตุในปัจจุบันแบ่งธาตุเป็น 18 หมู่ ตามแนวดิ่งโดยธาตุที่มีสมบัติคล้ายกันจะถูกจัดจำแนกให้อยู่ในหมู่เดียวกัน การจัดเรียงเวเลนซ์อิเล็กตรอน หรือมีจำนวนอิเล็กตรอนในวงนอกสุดเท่ากันทั้ง 18 หมู่ ในตารางธาตุมีลักษณะเป็นตัวเลขโรมันหรือเลขอารบิกจาก 1 ถึง 18 และตัวอักษร ลักษณะที่สำคัญของแต่ละหมู่ ธาตุหมู่ 1 และหมู่ 2 เป็นโลหะ ธาตุหมู่ 3 และหมู่ 8 เป็นอโลหะ ธาตุที่อยู่เป็นขั้นบันไดเป็นกึ่งโลหะ ธาตุหมู่บีเป็นแทรนซิชัน 6 ประโยชน์ของตารางธาตุ 1. การจัดธาตุเป็นหมู่และคาบทำให้ทราบสมบัติของธาตุในหมู่เดียวกัน 2. สามารถที่จะทราบสมบัติต่างๆ จากธาตุในหมู่เดียวกัน 3. นำไปทำนายสมบัติของธาตุต่างๆ ที่ยังไม่ทราบในปัจจุบันไว้ล่วงหน้าได้ 4. ทำให้การศึกษาเรื่องสมบัติของธาตุเป็นไปอย่างรวดเร็ว
พันธะเคมี ความหมายของพันธะเคมี พันธะเคมีคือแรงดึงดูดระหว่างอะตอมที่อยู่ในบริเวณเดียวกัน เกิดแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน เกิดขึ้นได้สองแบบ 1. แรงดึง มี อิเล็กตรอนกับโปรตรอน 2. แรงผลัก มี อิเล็กตรอนกับอิเล็กตรอน และโปรตรอนกับโปรตรอน ชนิดของพันธะเคมี พันธะเคมีแบ่งได้เป็นสองชนิดดังนี้ 1. พันธะภายในโมเลกุล มีพันธะโลหะ พันธะไอออนิก พันธะโคเวเลนต์ 2. พันธะภายนอกโมเลกุล มีพันธะไฮโดรเจน มีแรงแวนเดอร์วาลส์ พันธะโลหะ พันธะที่เกิดจากธาตุโลหะบวกโลหะ มีค่า IE ต่ำ เป็นทะเลอิเล็กตรอน มีอิเล็กตรอนอิสระเคลื่อนที่รอบๆ มีแรงยึดสูง สมบัติของโลหะ นำไฟฟ้าได้ นำความร้อนได้ดี จุดเดือด จุดหลอมเหลวสูง มีความเหนียว ตีแผ่ได้โดยไม่เปราะแตก อะตอมของโลหะอยู่ติดกันเป็นก้อน มีอิเล็กตรอนวิ่งวนทั้งๆก้อน เรียกว่าทะเลอิเล็กตรอน พันธะโคเวเลนต์ พันธะที่ใช้อิเล็กตรอนวงนอกร่วมกัน อโลหะบวกอโลหะ ชนิดของพันธะแบ่งได้สองแบบคือ 1. แบ่งตามจำนวนพันธะ พันธะเดี่ยว พันธะคู่ และพันธะสาม 2. แบ่งตามแรงยึดเหนี่ยว ภายนอก H-bond แวนเดอร์วาลส์ ภายในทำให้เกิดปฏิกิริยา ความยาวพันธะเดี่ยวไปถึงพันธะคู่ ไปถึงพันธะสาม พลังงานพันธะ พันธะเดี่ยวมาจากพันธะคู่มาจากพันธะสาม สภาพขั้วแบบได้สองแบบ ขั้วพันธะไม่มีขั้ว En เท่ากัน มีขั้วเท่ากับ En ไม่เท่ากัน ขั้วโมเลกุล ถ้าหักล้างกันหมดไม่มีขั้ว พันธะไอออนิก พันธะที่เกิดจากธาตุโลหะบวกอโลหะ ยึดเหนี่ยวกันด้วยแรงทางไฟฟ้า จับตัวเป็นโครงร่างผลึก เปรียบเทียบความเป็นไอออนิก ดูผลต่าง En En ต่างกันมาก ไอออนิกมาก En ต่างกันน้อย ไอออนิกน้อย โลหะมีค่า En ต่ำ อโลหะมีค่า En สูง สมบัติไอออนิก พันธะไอออนิกมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวน้อยกว่าพันธะโลหะ แตกตัวเป็นไอออนเมื่อละลายน้ำ เมื่อหลอมเหลวหรือละลายน้ำ จะนำไฟฟ้าได้ ตัวอย่างที่ละลายน้ำ มีไนเตรต แอมโมเนียมเปอร์คลอเรต ไม่ละลายน้ำมี ออกซิเจน ไฮดรอกไซด์ จับโลหะแล้วตกตะกอน